มื้อนี้แต่เช้าเลยค่ะ มื้อนี้เวลาประมาณ 6 โมงเช้านะคะ พาต้นลงน้ำแต่เช้าเลยค่ะ พอดีเพิ่นสั่งปลานะคะ มีคนมาสั่งปลา สั่งมาแต่เช้า จับปลาขายให้หน่อย เพิ่นสั่งปลาหยังน้อมื้อนี้พันโทน มื้อนี้เพิ่นสั่งปลากระโห้ค่ะ ปลาจาระเม็ดด้วย แต่ว่าก็เบิ่งทีหนึ่งว่ามันสิหมานบ่น้อ ปลาขังในสาพี่น้อง แต่ว่าต้องก็ลุ้นคือเก่าล่ะค่ะ สิหมานบ่ ปลามาปล่อยค่ะ แต่ว่าหากเฮาก็บ่ได้ปล่อยละ บ่ได้เลี้ยงแบบให้หัวอาหารนะคะ ปล่อยลงบ่ออยู่นาเฮานี่ล่ะค่ะ ก็มีให้ลำบางส่วน นานๆ ครั้งค่ะ ก็เลยให้เพิ่นใหญ่เอง เป็นน้ำอยู่แบบธรรมชาติไป ตะเพียนน้อยบ่ น้อยใหญ่สะสม เพิ่นตื่นแห ปลาตื่นแห ติดปลาหน่อยแล้ว ปกติแล้วปลานิลปลาตะเพียนก็หลายเด้อค่ะ แต่ว่าตั้งใจเอาซะแท้แล้วบ่ค่อยได้ดอก แต่ว่ารอบนี้ได้ปลาตะเพียนหลาย ย่างเวียนเวียนหา เพิ่นขึ้นมาหันค่ะ ขึ้นค่อยแท้เนาะ น่าจะตัวบ่ใหญ่ปานใดค่ะ คือขึ้นบ่แฮงปานใดแหม อันไหนเนาะมันเนาะ แหออกแหขาดแล้วบ่เนาะมัน คิดว่าเป็นท่านใดล่ะ จระเม็ดแท้แบบนี้ แหเอาคืนได้บ่เนาะมื้อนี้เนาะ ปลาบึกค่ะ ปลาบึก ปลาบึก มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เอาบ่ปลาบึก เพิ่นบ่เอาก็เซิญเพิ่นออกจากแหก่อน นี่ตัวหนึ่งอยู่ข้างๆ นี่ โอ้ โอ้ ไปแล้ว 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 เอ้ย เอ้ย แม่นเนาะ มื้อนี้ถืกปลาตะเพียนหลายเนาะ โอ้ ปลาตะเพียนใหญ่ เอามาเผาแหน่ เผากินเช้าแหน่ บ่ทันได้มีแนวอยู่
บ่ได้ถังไปปล่อยฝั่งคุณนะ ปลาน้อย
โอ้ย ตัวใหญ่แฮงแท้ มีไผอยากได้บ่คะนี่ มีไผอยากได้บ่ โอ้ย น่ะ โอ้ย
ตัวละลูละลู
ตาย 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 ตัวใหญ่แท้ พานโทนถือเบิ่งล่ะ ใหญ่ส่ำใด น่ะ เนี่ย พี่น้องเจ้าเห็นบ่คัก แสงส่อง พู้น บ่แม่นน้อยๆ เด้อค่ะนี่ บ่แม่นไข่เต็มท้องบ่
ไข่ ไข่ ไข่
เฮ้ย นั่น ขึ้นท่าละปลา พู้น พู้น พู้นค่ะ โอ้ย เอาเด้อบานเด้อ มีแนวกินข้าวเช้าแล้วค่ะ มีแนวกินข้าวเช้าแล้ว นั่นน่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว เอ้า ตัวใหญ่แฮงแต่เขาคือบ่เอาตัวน้อยส่ำหนึ่งวะ ตัวหนึ่งก็กินบ่เบิดดอกค่ะ อยู่นี่ก็ได้
โอ้ พูดแต่ว่า มันได้วงหรอก
เบิ่งเบิ่งค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พรานทนจอบเอาหมู่นี่เด้อค่ะ มีอาการแบบนี้แหมุ่นบ่
ปลาเขาบ่สั่งให้บ่ได้
โอ้ มีแต่ปลาตะเพียนแท้เนาะมื้อนี้เนาะ มีแต่ปลาตะเพียน เอามาดู เอามาลอง เอามาเผา ทอดก็ได้ ปลาตะเพียนก็ทอดก็ได้ เอาทอดเอา <laughs> อีหยังเนาะบาดค่ะ อีหยังเนาะบาดเนาะ อู้ ระวังเด้อ ระวังเด้อ โอ้ย บุ่มบ่ำซ้ำเปแฮง แม่นบ่ล่ะ เฮ้ย มันสิออกก่อนบ่ เอ้ย อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่บ่ อยู่บ่ เขาสั่งปลาจาระเม็ด ว่างโล่งๆ เลย เอ้ย เอ้ย
จระเม็ดสอง
สองตัว จะได้นอค่ะมื้อนี้ จะปลดปลาแล้วจักโมงนอบาดนี้ อาการแบบนี้ คือมีสิริเฮ็ดแต่หางลอยอ่องลอง นี่ค่ะ อันนี้เขาจะไปปล่อย ตัวใหญ่แฮง เบ็ดจะเบิดแล้วพี่น้อง สิมีหล่นบ่ ปูน อู้ หลาก <laughs> เอ้ย เอ้ย <laughs> อีกหนึ่งวันกับความวุ่นวายกับการปลดปลาจากแหนะคะ วันนี้ เอาไงดีพี่น้อง <laughs> เฮ็ดจังได๋แล้วค่ะนี่ เฮ็ดจังได๋น้อบาดนี่ หือ อุ้ย สิบ่ได้ปล่อยแหถิ่มซะบ่เลยฮะ โอ้ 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 ระวัง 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 เออ ออกมา มีขาออกมา ระวัง เอ้ย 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 โอ้ เอ้ย คักหลาย บ่แม่นง่ายๆเด้อพี่น้อง ลำบาก ลำบากคักเด้อ พุ้นน่ะ เออ พี่น้อง เบ็ดจะหมดแล้วค่ะพี่น้อง ปลดบ่ทันแล้วดอกค่ะ แหนี่ เบ็ดจะเบิดแล้ว โอ้ พู้น โอ้ย คิดเบิ่งค่ะ แหนี่ ตัวละจักโลนั่นน่ะ 4-5 โล 6 โล จักตัว ในแห อันนั้นปล่อยแม่นบ่ ปล่อยจักตัว สองหรือสาม เอาสามบ่ ไป จะได้อุ้มขึ้นค่ะพุ้นนะ ประคับประคอง ถอยขึ้นมา เอ้ย เรียงแถวกันเลยพุ้นน่ะ อุ้ย พรวดเลยแห เสียงพรวด โอ้ เออ ระวัง ระวังค่ะ มันแล่นใส่คนเลยค่ะนี่ เดี๋ยวเงี่ยงปัก โอ้ สิว่าแนวใดเนาะ โอ้ย โอ้ย เสียงแห <laughs> มันเข้าเผาเนาะ กะ อุ้ย กล้าจับบ่เนาะ ฟังเสียงอวกอวกอวก ไป ไปลูก ไป ไป เอ้ย แหขาดพี่น้อง เออ มา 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 เบิ่งคักๆ แก้บาดนี่ค่ะ ก่อนเป็ดจะเบิด โอ้ย ฟังเสียงพี่น้อง ฟังเสียง เสียงแห
ตาย
โอเค อ่ะพี่น้อง แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอาปลาไปปล่อยก่อน เพิ่นสิตาย เดี๋ยวลุ้นก่อนค่ะตัวนี้ ลุ้นนำเพิ่นค่ะ ลุ้นนำอีหลี ปลดตัวนั้นก็เหลือตัวนี้ ปลดตัวนี้ก็เหลือตัวนั้น อ๋อ เกี่ยวมาหากันอีกค่ะ